สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับผม คลิปนี้ผมก็จะพามาตกปลากดนะครับผมที่แม่น้ำป่าสักนะครับผม ก็มาจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน้ำลงนะฮะ ก็ช่วงที่น้ำขึ้นก็ 3-4 วันที่แล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้หยุดงานนะครับผมตอนนี้วันอาทิตย์ก็ มาลองนั่งตกเล่นๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอปลากดหรือเปล่านะฮะก็ เป็นมือใหม่นะครับสำหรับปลากดก็ตกไป4 ครั้ง แห้วทั้ง4 ครั้งนะครับผม ก็รอบนี้ก็จะมาลองลุ้นนะฮะที่แม่น้ำป่าสักนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะสภาพหมายตอนนี้ก็ น้ำ ค่อนข้างที่จะขุ่นนะฮะอาจจะ มีลุ้นหรือเปล่านะฮะเนี่ยนะฮะ ก็ลุยป่าเข้ามานะตอนนี้โอ้โหร้อนมากนะตอนนี้ โอเคครับผมนี่นะฮะสภาพหมาย ก็คันเบ็ดที่เตรียมมาก็ใช้2 คันนะตอนนี้ นี่นะฮะใช้2 คัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาตกกันเลยนะฮะ โอเคผมลุยเลย ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดแรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มานั่งลุ้นกันนะฮะ ก็คันเห็นว่าค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะตรงนู้นนะฮะ โอเคครับผมอากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะฮะจะรอดแห้วหรือเปล่านะฮะคลิปนี้ โอเคครับลุ้นกันแล้ว แล้วครับนะแต้มแรก เป็นปลาสังขวาสนะครับยังไม่เจอปลากดนะแต้มแรกนี่ฮะ โอเคผมถือว่ารอดแห้วนะฮะแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหานะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเก็บปลาแล้วลุยกันต่อนะครับไปเลย ตอนนี้ผมก็รอดแห้วนะเจอปลาสังขวาส ไซส์สวยเป็นหนึ่งตัวนะฮะก็ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดใหม่ไปแล้วนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะ โอเคผมเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะว่าจะเจอปลากดหรือเปล่านะหรือว่าจะเจอแค่สังขวาสนะ โอเคผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับไปเลย ปลาน้อยแอบกินนะครับผม ก็โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ที่ผมมาตกปลากดที่แม่น้ำป่าสักนะฮะ ก็ยังไม่เจอปลากดนะครับ ก็ตามหามาหลายครั้งนะแต่ก็ยังไม่เจอนะครับผม ก็ สภาพหมายเมื่อเช้านี้ก็ แดดร่มนะฮะฟ้าครึ้มๆนะครับตอนบ่ายนี้โคตรร้อนเลยนะครับ ก็ ดูสภาพดูโหร้อนมากนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่ารอดแห้วด้วยปลาสังขวาสนะฮะ ก็ สิ่งที่ตามหาคือปลากดนะครับผมก็ยังไม่เจอนะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาตามหาอีกนะครับผมต้องหาให้เจอนะครับผม ปลากดแม่น้ำป่าสักนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้มาลุยแม่น้ำป่าสัก ตกปลาให้นาๆได้ชมกันนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ